แมลงหวี่ขาวข้าว เป็นแมลงที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับแมลงหวี่ขาวชนิดอื่น ตัวเต็มวัยมีปีกสีขาวสองคู่ เกาะเหมือนหลังคา ขนาดลำตัว 0.8 ถึง 0.9 มิลลิเมตร ตัวเต็มวัยมีปีกเปราะบาง จึงบินได้ไม่ไกล และจะบินได้ไกลขึ้นเมื่อมีลมเป็นตัวช่วยพัดพา เพศเมียหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ 100 ถึง 240 ฟอง โดยวางเป็นฟองเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มใต้ใบพืชเรียงกันเป็นเกล็ดปลา ไข่ที่เพิ่งวางใหม่มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อใกล้ฟัก ตัวอ่อนมีสี่วัย ตัวอ่อนวัยที่สี่เรียกว่าดักแด้เทียม ตลอดวงจรชีวิตใช้เวลาประมาณ 17-24 วัน อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับแมลงหวี่ขาวคือ 30 องศาเซลเซียส ระบาดสร้างความเสียหายได้มากในฤดูแล้ง ลักษณะการทำลาย แมลงหวี่ขาวข้าวสามารถเพิ่มจำนวนประชากรได้อย่างรวดเร็วในแปลงนา ตัวเต็มวัยที่มีขนาดเล็กจะเกาะอยู่บริเวณใบข้าวเป็นจำนวนมาก จึงยากต่อการสังเกต ตัวเต็มวัยเป็นแมลงที่ว่องไว หากสัมผัสบริเวณต้นข้าว จะพบแมลงหวี่ขาวข้าวบินไปมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำลายต้นข้าวโดยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าว ความเสียหายส่วนใหญ่อยู่ในระยะข้าวแตกกอ ร่องรอยทำลายช่วงแรกเป็นวงสีเหลืองขนาดเล็ก เมื่อประชากรแมลงหวี่ขาวข้าวเพิ่มขึ้น จะทำให้ใบข้าวเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ผิวใบขรุขระ ใบบิดเบี้ยว และทำให้ข้าวชะงักการเจริญเติบโต หากทำลายในระยะข้าวออกดอก จะทำให้ช่อดอกและเมล็ดข้าวเหี่ยวเฉาได้ คำแนะนำในการป้องกันกำจัด หมั่นตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ อนุรักษ์แมลงศัตรูธรรมชาติ เช่น ด้วงเต่าแปดจุด แตนเบียน เมื่อเริ่มพบแมลงหวี่ขาวข้าว ให้พ่นเชื้อราบิวเวอเรีย อัตรา 250 กรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร พ่นในช่วงอากาศเย็นหรือความชื้นสัมผัสสูง และพ่นให้เชื้อราสัมผัสกับตัวแมลงมากที่สุด หากมีการระบาดรุนแรง ให้ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแมลง อัตราการใช้ตามคำแนะนำในฉลาก ดังนี้ สารเคมีกลุ่ม 4A เช่น อิมิดาโคลพริด ไดโนทีฟูแลน เป็นต้น สารเคมีกลุ่ม 9B ได้แก่ ไพมีโทซีน สารเคมีกลุ่ม 16 ได้แก่ บูโพเฟซิน สารเคมีกลุ่ม 23 ได้แก่ สไปโรเตตระเมต แนะนำให้พ่นสารกำจัดแมลงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ห่างกันทุก 7 วัน ไม่เกิน 3 ครั้ง และหมุนเวียนสารตามกลไกการออกฤทธิ์ โดยไม่พ่นซ้ำสารในกลุ่มเดิมในรอบวงจรชีวิตของแมลงศัตรูพืช เพื่อชะลอความต้านทานต่อสารกำจัดแมลง